สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะข่าวข่าวแรกในวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวดีๆ ที่เป็นที่น่ายินดีนะคะ ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ติดอันดับ หก เมือง จุดหมายจัดการประชุมนานาชาติระดับโลกกับเขาด้วยค่ะ ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็แสดงความยินดีค่ะ ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยได้รับการจัดอันดับอยู่ในอันดับที่หกนะคะของเมืองจุดหมายจัดการประชุมนานาชาติระดับโลก จากรายงานดัชนีชี้วัดความสามารถในการแข่งขันของเมืองที่เป็นจุดหมายในการจัดประชุมนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยคะแนน หกร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่ง ค่ะ จากทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยหนึ่ง เมืองทั่วโลก ซึ่งก็จัดทำโดยบริษัท Gaining Age นะคะ ที่เป็นบริษัทปรึกษาชั้นนำของโลกด้านอุตสาหกรรม ไมซ์ หรือว่า Meeting Incentive แล้วก็ Travel Conversation Exhibitions ค่ะ ซึ่ง สิบ อันดับแรกของโลกนะคะ ก็ได้แก่ปารีสฝรั่งเศสค่ะ ตามมาด้วยนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็สิงคโปร์ค่ะ ปักกิ่งค่ะ ประเทศจีนนะคะ โตเกียว ญี่ปุ่น กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะคะ อยู่อันดับที่ หก ต่อมาก็อยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ บาร์เซโลนานะคะ ประเทศสเปน อิสตันบูลค่ะ ตุรกี แล้วก็อันดับที่ สิบ นะคะ วอชิงตัน สหรัฐอเมริกาค่ะ นอกจากนี้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็ขยับขึ้นมา สอง อันดับ ซึ่งจากเดิมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะคะ อยู่อันดับที่ แปด ปีนี้ก็ขยับขึ้นมานะคะ อยู่ในอันดับที่ หก แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ กรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะ ก็จัดอยู่ในอันดับที่ สี่ ของเมืองในทวีปเอเชียยอดนิยมนะคะ อย่างเช่นสิงคโปร์ ปักกิ่ง โตเกียว กรุงเทพมหานคร ฮ่องกง เซี่ยงไฮ้ กัวลาลัมเปอร์ แล้วก็โซลค่ะ ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นนะคะ คุณผู้ฟังถึงประสิทธิภาพในการจัดการประชุมของประเทศไทย ที่มีศักยภาพในการจัดประชุมในทุกระดับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับระดับนานาชาติด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางรัฐบาลเนี่ยก็รายงานผลการจัดอันดับดังกล่าวนะคะ ว่าใช้ในการวิจัยรวบรวมข้อมูลจากรายชื่อเมืองที่มีการจัดประชุมนานาชาติมากที่สุดในแต่ละปีของสมาคมการประชุมแล้วก็การประชุมนานาชาติจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการประเมินคุณภาพของปัจจัยที่สำคัญในแต่ละเมืองนะคะ ซึ่งก็พิจารณา สาม ปัจจัยหลักๆด้วยกัน แล้วก็ สิบเอ็ด องค์ประกอบย่อยๆ สาม ปัจจัยหลักนั้นก็คือด้านสุขอนามัยค่ะ ได้แก่สิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนสำหรับการประชุม ข้อเสนอของโรงแรมที่พักนะคะ การตอบโจทย์การใช้งาน การเดินทางทางอากาศยาน ซึ่งจะต้องมีทั้งเที่ยวบินระหว่างประเทศ แล้วก็เที่ยวบินในประเทศเนี่ยรองรับผู้เข้าร่วมประชุมด้วย ต่อมาในปัจจัยที่สองก็จะเป็นด้านความได้เปรียบในการแข่งขันค่ะ เช่นเครือข่ายทางการตลาดนะคะ ต้นทุนในการจัดเตรียมการประชุม มีความคุ้มค่ามากแค่ไหนนะคะ แล้วก็การเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญสำหรับภาคธุรกิจ และก็การท่องเที่ยวค่ะต่อมาในปัจจัยที่สามนะคะ ก็คือด้านการสร้างความแตกต่าง หรือว่า Key Differentiations นะคะ ได้แก่ระบบโลจิสติก ที่เคลื่อนย้ายได้สะดวก มูลค่าทางการตลาดของประเทศนั้นๆนะคะ รวมไปถึงขนาดเศรษฐกิจ โดยการคำนวณจากค่า จี ดี พี ต่อประชากร แล้วก็สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ รวมไปถึงความปลอดภัย แล้วก็เสถียรภาพในประเทศด้วยนะคะ นอกจากนี้รัฐบาลเนี่ยเขาก็เล็งเห็นถึงความสำคัญกับการส่งเสริมอุตสาหกรรมไมซ์ ทั้งนี้ค่ะในปัจจุบันแล้วก็อนาคต ซึ่งก็เชื่อมั่นนะคะว่าจะมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง อุตสาหกรรมไมซ์เนี่ยสามารถที่จะนำมาพัฒนาจากธุรกิจท่องเที่ยวต่อยอดไปสู่การให้บริการจัดการประชุม งานแสดงสินค้าต่างๆนะคะที่สามารถนำเสนอที่พักสถานที่ท่องเที่ยวในบริเวณใกล้เคียงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยเช่นกัน โดยมีสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมแล้วก็นิทรรศการนะคะ เป็นองค์กรภาครัฐที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนอุตสาหกรรมไมซ์เนี่ยนะคะ ด้วยการอำนวยความสะดวกแล้วก็พัฒนามาตรฐานการจัดงานในรูปแบบต่างๆ ให้มีศักยภาพในระดับนานาชาติโดยเฉพาะภายหลังจากช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คลี่คลายลง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการจัดประชุมต่างๆ ก็ได้กลับมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยในปีนี้เนี่ยประเทศไทยเขาก็มีแผนจะจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก แล้วก็การประชุมที่เกี่ยวข้องหรือว่า เอเปก สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ซึ่งก็จะมีการจัดประชุมทุกระดับในแต่ละพื้นที่ของประเทศตลอดไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลย รวมไปถึงงาน Thailand International Air Show นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พื้นที่สนามบินอู่ตะเภา แล้วก็ที่การบินภาคตะวันออกในเขต อี อี ซี ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงอากาศยานและก็ยุทโธปกรณ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนะคะ ที่ในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาให้การยอมรับ แล้วก็อีกในไม่กี่ปีข้างหน้าประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะได้มีการจัดงานใหญ่ขึ้นด้วยนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นค่ะว่าผลการจัดอันดับแสดงให้เห็นถึงโอกาสที่ดีของไทย ในการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรม ไมซ์ นะคะ ซึ่งอุตสาหกรรม ไมซ์ เนี่ยค่ะก็คือด้าน Meeting Incentive Travel นะคะ Convention Exhibitions รวมเรียกว่า ไมซ์ เนี่ยนะคะ ซึ่งไทยก็จะได้มีศักยภาพในการเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของไทยค่ะในการรองรับการจัดงานในทุกรูปแบบ ทั้งการประชุมการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะ การประชุมนานาชาติ เป็นงานแสดงสินค้าต่างๆด้วยซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็มั่นใจค่ะว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็มีเอกลักษณ์ความโดดเด่นที่ต่างกันออกไปนะคะรวมไปถึงมีความพร้อมแล้วก็สีสันของทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็เหมาะกับการจัดการประชุมแต่อีกในหลายๆจังหวัดใหญ่ของไทยค่ะเขาก็มีความพร้อมไม่แพ้กันแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะล้วนเป็นจุดขายที่สามารถจะสร้างรายได้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศซึ่งรัฐบาลเองค่ะเขาก็พร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนความต่างนะคะดึงเอาความโดดเด่นนั้นเนี่ยมาสร้างเป็นชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็เชื่อมั่นว่าหนึ่งในเสน่ห์ของประเทศไทยค่ะก็คือตัวคนไทยทุกคนนั่นเองนะคะก็ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่หลายๆคนก็มองว่าปีนี้นึกว่าจะดีขึ้นนึกว่าจะเบาบางผ่อนคลายลงนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยยังคงเยอะอยู่แต่ในความโชคร้ายนั้นค่ะก็มีความโชคดีอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้หลายๆประเทศเขาก็เข้าสู่ในช่วงของยุคฟื้นฟูกันแล้วดังนั้นอุตสาหกรรมแล้วก็การส่งออกต่างๆของไทยเนี่ยก็กำลังเป็นไปได้ดีอย่างต่อเนื่องไปด้วยนะคะเพราะว่าก็สามารถที่จะมีการผลิตกำลังส่งออกไปได้เยอะเมื่อมีการส่งออกได้มากก็จะมีเม็ดเงินเนี่ยหมุนภายในประเทศได้จำนวนเยอะอีกเช่นกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูประเทศไทยให้กลับสู่สภาวะปกติเนี่ยโดยเร็วค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ปัญหาจราจรกันบ้างดีกว่านะคะตอนนี้ก็บอกว่ามีการเร่งที่จะแก้ไขปัญหาจราจรนะคะไม่ได้แค่เฉพาะทางบกอย่างเดียวตอนนี้เขามีการเร่งแก้ไขทั้งระบบกันเลยทีเดียวค่ะทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดการระบบจราจรทางบกหรือว่าคจรนะคะครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะโดยก็มีการรับทราบถึงความคืบหน้าโครงการที่สำคัญนะคะแต่ว่าก็กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นโครงการขอนแก่นสมาร์ทซิตี้ตอนนี้ก็อยู่ในระยะที่หนึ่งก็คือมีการก่อสร้างระบบขนส่งมวลชนระบบรางเบานะคะสายเหนือไปจนถึงใต้แล้วก็โครงการระบบขนส่งสาธารณะในเขตจังหวัดขอนแก่นเส้นทางนำร่องสายสีแดงก็คือจากสำราญนะคะไปยังท่าพระค่ะการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนในจังหวัดภูเก็ตนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ในระยะที่หนึ่งอีกเหมือนกันค่ะในช่วงของท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตไปจนถึงห้าแยกฉลองนะคะรวมไปถึงแผนแม่บทการพัฒนาระบบการขนส่งสาธารณะกลุ่มในจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการรองรับเขตเศรษฐกิจ อี อี ซี นะคะแล้วก็การจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองแล้วก็ระบบรางซึ่งก็ดำเนินการแล้วเสร็จไปกว่าสิบเส้นทางค่ะนอกจากนี้นะคะในที่ประชุมเขาก็ยังได้มีการรับทราบถึงความคืบหน้าระบบขนส่งสาธารณะเพื่อเชื่อมต่อการเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าสีแดงก็คือสถานีรังสิตเนี่ยนะคะ แล้วก็พัฒนาระบบเทคโนโลยีด้านการจราจรรวมไปถึงระบบขนส่งต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้ทางกรุงเทพมหานครกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทนะคะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแล้วก็กรมการขนส่งทางบกเนี่ยได้มีการเชื่อมต่อข้อมูลจากกล้อง ซี ซี ที วี แล้วก็ จี พี เอส ในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงปริมณฑลให้กับทางสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะคะหรือว่าสนข.เพื่อดำเนินการศึกษาแล้วก็รายงานผลให้กับคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกได้ทราบต่อไปนะคะจากนั้นในที่ประชุมเขาก็ได้มีการพิจารณาเห็นชอบเรื่องสำคัญสำคัญสองเรื่องด้วยกันค่ะได้แก่รายงานความคืบหน้าการศึกษาการแก้ไขปัญหาจราจรบนทางพิเศษซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะก็ได้มีการศึกษาความเป็นไปได้เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในภาพรวมทั้งระบบค่ะโดยแบ่งออกเป็นแผนการแก้ไขปัญหาจราจรบนโครงข่ายทางพิเศษในปัจจุบันตอนนี้ก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด โครงการนะคะแล้วก็โครงการพิเศษเพิ่มเติมอีก สิบเอ็ด โครงการซึ่งก็ได้มีการจัดทำ Action Plan เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะนำเสนอทางคณะรัฐมนตรีต่อไปและก็ได้มีการเห็นชอบแผนพัฒนาการเดินทางทางน้ำในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลและการเชื่อมต่อการเดินทางเพื่อเพิ่มการบริการขนส่งในแม่น้ำลำคลองลดปริมาณการจราจรบนถนนนะคะทั้งนี้เนี่ยก็มีคลองที่มีศักยภาพในการเดินเรือเบื้องต้นแล้ว สิบสอง คลองด้วยกันโดยทั้งนี้ก็มุ่งเน้นให้การพัฒนาการเดินทางทางน้ำเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่มีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยแล้วก็รวมไปถึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะทำให้ประชาชนทุกกลุ่มเนี่ยนะคะสามารถจะเข้าถึงได้พร้อมกับเชื่อมต่อการเดินทางในรูปแบบอื่นๆได้แบบไร้รอยต่อแล้วก็ได้มีการผลักดันนะคะให้เข้าสู่การปฏิบัติในแผนระดับที่สามต่อไปนอกจากนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านก็กำชับค่ะทางกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ทางจังหวัดต่างๆรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจะต้องบูรณาการร่วมกันนั่นก็หมายถึงว่าจะต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบนะคะเร่งรัดการดำเนินงานเพื่อพัฒนาระบบคมนาคมให้สามารถแก้ไขปัญหาการขนส่งการจราจรทางบกทางน้ำให้สำเร็จตามแผนงานแล้วก็ตรงต่อความต้องการของประชาชนค่ะให้เป็นรูปธรรมสามารถที่จะรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจส่งเสริมการค้าการลงทุนให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่เพื่อที่จะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงทั่วประเทศต่อไปค่ะนี่ก็คือการแก้ไขจัดการนะคะปัญหาการจราจรไม่ว่าจะเป็นในเขตกรุงเทพมหานครเองในเขตปริมณฑลรวมไปถึงจังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทยนะคะเพื่อให้มีการเดินทางได้อย่างไร้รอยต่อแล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะเรื่องราวต่อมาเราก็ยังคงอยู่กันที่ การเดินทางอยู่นะคะ แต่อันนี้จะเป็นการเดินทางในส่วนของกรมทางหลวงค่ะ ที่หลายๆคนอาจจะเห็นประกาศโฆษณาต่างๆ ในส่วนของ M-Flow นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าให้ใช้บริการก่อนแล้วก็จ่ายที่หลังค่ะ โดยจะทำ M-Flow เนี่ยให้เป็นด่านไร้ไม้กั้นนะคะ แต่หากไม่จ่ายเงินตามที่กำหนดไว้นะคะ ก็อาจจะเจอค่าปรับเป็นจำนวนมหาศาลเหมือนกันค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ M-Flow กันดีกว่านะคะว่า M-Flow เนี่ยเป็นระบบการจัดเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นนั่นก็คือให้วิ่งไปก่อนแล้วก็จ่ายทีหลังนะคะ ซึ่ง M-Flow เนี่ยนะคะทางกรมทางหลวงเขาก็เปิดให้ใช้บริการมาตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในด่านนำร่องบนถนนทางหลวงพิเศษ ระหว่างหมายเลขเก้าก็คือด่านธัญบุรีหนึ่งด่านธัญบุรีสองนะคะ ด่านทับช้างหนึ่ง แล้วก็ด่านทับช้างสอง แต่งานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าดูเหมือนว่าจะไม่โฟลว์ก็คือไม่ไหลลื่นอย่างที่คิดนะคะ เมื่อมีคนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบว่าระบบ M โฟร์ เนี่ยคืออะไร แล้วก็เมื่อขับรถผ่านไปแล้ว แล้วก็เจอหนังสือเรียกค่าปรับถึง สิบ เท่า นั่นก็หมายความว่าเป็นเงินสูงถึงหลักพัน หรือหลายพันบาทค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า M-Flow เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร ก็บอกว่าก็คือการจัดเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นนั่นแหละค่ะ หรือว่าเรียกว่า Free Flow นะคะ ตามนโยบายของทางกระทรวงคมนาคม ทั้งนี้เขาก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบนทางด่วนแล้วก็มอเตอร์เวย์โดยนำเทคโนโลยีแบบ เอ ไอ มาพัฒนาระบบเก็บค่าผ่านทางนะคะ ด้วยกล้องตรวจบันทึกภาพ ก็คือจะบันทึกป้ายทะเบียนรถยนต์เอาไว้เนี่ยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลแบบ video tolling แทนการเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบระบบไม้กั้น ทำให้ผู้ที่ใช้รถยนต์เนี่ยนะคะ สามารถขับขี่ผ่านเข้าไปในบริเวณด่านได้โดยไม่ต้องหยุดหรือว่าชะลอรถนะคะ ด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ก็จะช่วยระบายรถได้ถึง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คันต่อชั่วโมงนะคะ ต่อช่องทาง ก็เร็วขึ้นกว่าระบบเดิมที่ใช้อยู่ถึง ห้า เท่า ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการรองรับการใช้กับรถยนต์ทุกประเภท ที่ได้รับอนุญาตให้วิ่งบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือว่าทางพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สี่ล้อ รถยนต์หกล้อนะคะ แล้วก็รถยนต์มากกว่าหกล้อขึ้นไป ซึ่ง M-Flow เนี่ยค่ะ ก็จะต่างกับ Easy Pass ตรงที่ระบบ M-Flow เขาจะไม่มีไม้กั้น รถเนี่ยสามารถที่จะวิ่งผ่านไปได้เลยนะคะ โดยตอนนี้ก็มีการนำระบบ M โฟร์ เนี่ยมาใช้นำร่องในเส้นทางต่างๆที่กล่าวไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้มีผู้ที่ลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยกว่า สามหมื่น รายแล้วนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่ทราบว่า M-Flow มันคืออะไร ไม่ได้สมัครสมาชิก แล้วก็วิ่งผ่านเข้าไปโดยที่ไม่ได้เสียค่าทางด่วนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะโดนปรับได้ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะต้องลงทะเบียนอย่างไรนะคะ ซึ่งการสมัครเนี่ยสามารถสมัครได้ผ่านทาง สาม ช่องทางก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โฟร์ ไทย ดอท คอม นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันค่ะ M-Flow ก็คือตรงตัวเลยนะคะ ตัว M แล้วก็ F L O W ค่ะ ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นอกจากนี้ก็ยังสามารถลงทะเบียนนะคะใช้บริการได้ที่จุดบริการกรมทางหลวงที่กำหนดเอาไว้ด้วยนะคะเมื่อเข้าระบบแล้วค่ะก็จะทำการแสดงข้อมูลเงื่อนไขการใช้งานเมื่ออ่านทั้งหมดจนเข้าใจแล้วเนี่ยก็คลิกยอมรับแล้วก็เข้าสู่หน้าลงทะเบียนนะคะยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะรอรับ โอ ที พี ทำการยืนยันกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็อัปโหลดต่างๆตามรายการที่เขาบอกนะคะไปจนถึงการชำระเงินค่ะซึ่งการชำระเงินเนี่ยนะคะสามารถเลือกชำระได้เป็นรายครั้งหรือว่ารอบบิลหรือว่าสามารถเลือกชำระได้แบบอัตโนมัติห้าช่องทางก็คือตัดผ่านบัตรเครดิตนะคะตัดผ่านบัญชีธนาคารชำระผ่านบัตรเครดิตใช้เงินจากบัญชี M-Pass ตัดเงินผ่านจากบัญชี Easy Pass นะคะหรือว่าจะเรียกการชำระเงินแบบชำระเองได้ด้วยซึ่งจะต้องชำระภายในสองวันหลังจากได้รับการแจ้งเตือนยอดค่าใช้บริการค่ะโดยจะมีการชำระผ่านทางเว็บไซต์นะคะ Mobile App ตู้ เอ ที เอ็ม เคาน์เตอร์ธนาคารแล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสรวมไปถึงการชำระผ่านทาง Mobile Banking ค่ะหากเราเลือกการชำระเงินแบบอัตโนมัติแต่จำนวนเงินในบัตรไม่พอนะคะเขาก็จะมีข้อความเตือนผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ซึ่งจะต้องรีบเติมเงินให้เพียงพอก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาในวันเดียวกันนั้นเนี่ยนะคะเพื่อที่ระบบเนี่ยจะได้ตัดค่าใช้บริการผ่านหน้าบัตรแล้วก็บัญชีธนาคารอีกครั้งหนึ่งโดยอัตโนมัติค่ะหากเติมเงินไม่ทันในเวลาเดียวกันนี้จะต้องทำการดาวน์โหลดใบแจ้งหนี้เพื่อที่จะนำไปชำระเงินด้วยตัวเองผ่านทางโมบายแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆรวมไปถึง เอ ที เอ็ม เคาน์เตอร์ธนาคารแล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะการชำระค่าบริการกรณีที่ไม่ได้มีการสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ M-Flow เนี่ยนะคะก็มีช่องทางในการเรียกเก็บภายหลังซึ่งสามารถไปชำระได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โฟล ไทย ดอท คอม หรือว่า Mobile Application นะคะ M-Flow หากไม่สะดวกเข้าใช้งานในเว็บไซต์ก็สามารถที่จะแจ้งทะเบียนรถนะคะเพื่อชำระค่าบริการได้ทางเคาน์เตอร์ธนาคารแล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะทั้งนี้หากไม่ชำระหรือว่าชำระล่าช้ากว่ากำหนดเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียค่าปรับนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ค่าปรับธรรมดานะคะสูงถึงสิบเท่าบางคนเนี่ยเสียค่าปรับสูงถึงสิบเท่านะคะเนื่องจากไม่ได้จ่ายตรงตามกำหนดค่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าทางกรมทางหลวงเนี่ยเขาก็ได้มีการจัดการอำนวยความสะดวกขึ้นมาเพื่อให้การใช้ทางด่วนเนี่ยมีการไหลลื่นแต่ว่าเมื่อไม่ไปชำระตรงเวลาก็จะต้องมีการปรับเงินกันเกิดขึ้นค่ะก็มีการดราม่ากันออกมานะคะว่าหลายๆคนเนี่ยถูกปรับเงินเป็นหลักพันเลยทีเดียวกรมทางหลวงเขาก็เลยออกมาชี้แจงค่ะเกี่ยวกับประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะเกี่ยวกับการถูกปรับเงินที่ไม่ได้จ่ายตรงตามเวลาที่กำหนดค่ะโดยเขาก็ออกมาบอกว่าการจัดระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกค่ะให้กับผู้ที่ใช้บริการนะคะ ทั้งนี้ทางกระทรวงคมนาคมเองเนี่ยเขาก็มีนโยบายในการสั่งไปยังกรมทางหลวงว่าตอนนี้ให้ชะลอการเก็บเงินค่าปรับเอาไว้ก่อนสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิก เอ็ม โฟร์ ที่ชำระเงินหลังจากได้ใช้งานไปแล้วในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหลังจากหนึ่งสัปดาห์นะคะ หากละเลยยังไม่จ่ายค่าผ่านทางเนี่ยอาจจะต้องเสียค่าปรับได้นะคะ ส่วนผู้ที่ชำระค่าผ่านทางแล้วก็ถูกปรับไปก่อนหน้านี้แล้ว ทางกรมทางหลวงค่ะ เขาจะมีการคืนเงินค่าปรับให้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยนะคะ สามารถที่จะติดต่อไปได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าแปดหก กด หนึ่ง ค่ะ ใครที่โดนปรับไปแล้วหรือว่าโดนบิลเรียกค่าปรับมาเป็นจำนวนที่สูงๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดรวมไปถึงการขอเงินคืนนะคะ จากคนที่จ่ายค่าปรับไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ลองโทรเข้าไปติดต่อกันดูค่ะ และสุดท้ายค่ะ มีข่าวนะคะ จากทางกองบัญชาการกองทัพไทย ตอนนี้ก็มีการประกาศออกมานะคะ เป็นการประกาศเจตนารมณ์ค่ะ บอกว่าข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการของกองบัญชาการกองทัพไทยทุกนายนะคะ ให้งดรับงดให้ของขวัญของกำนัลทุกชนิด อันเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการในทุกกรณี โดยมีการทำเจตนารมณ์ออกมานะคะ ที่ชื่อว่า No Gift Policy นะคะ เพื่อป้องกันการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่เป็นธรรม และไม่ให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนใดๆในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ โดยทั้งนี้เนี่ยก็จะต้องยึดหลักคุณธรรม แล้วก็จริยธรรมเป็นสำคัญค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทย ดิฉันพีรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ